สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาบอกวิธีการตำส้มตำนะครับต้องใส่อะไรบ้าง ใส่เครื่องปรุงอะไร บ้างนะครับ อย่างแรกคือกระเทียม เราต้องตำกระเทียมให้ละเอียดก่อนนะครับ ต้องตำกระเทียมให้ละเอียด และอ่ะสมมุติว่าเราจะตำปูปลาร้าต้องตำกระเทียมให้ละเอียด แล้วก็ ตำพริก นะครับ ใครจะใส่เผ็ด ใครจะใส่ ไม่ค่อยเผ็ดก็ เดี๋ยวน้องอาจะใส่ให้บอกให้นะคะ ว่าต้องทำยังไง ถ้าถ้าคนจะกินเผ็ดเยอะต้องใส่ เอ่อ พริกสด แต่ถ้าไม่เผ็ด ไม่ค่อยเผ็ดมากเท่าไหร่นั่นแหละอะ คือพริกแห้งนะครับ แล้วก็ปกติตำปูปลาร้าเขาจะไม่ใส่มะเขือเทศ นะครับ แล้วก็ต่อไปก็ใส่ถั่วฝักยาว กุ้ง ปูปลาร้า น้ำปลา แล้วก็น้ำตาลปี๊บนิดนิด หนึ่งนะครับ เออ ลืมส่วนของสำคัญคือมะนาวนะครับนี้ผมขอโทษนะคะ เพราะว่าอันนี้ผมพูดผิดเป็นกุ้ง แต่จริงๆต้องใส่ปูนะคะ เพราะปกติเขาจะไม่ใส่ เอ่อกุ้งกันไง อ่ะ <coughs> โอ้ย เสียงไม่ค่อยดีละ แล้วก็ต้องใส่ เอ่อเส้นมะละกอกับเส้นแครอทที่เราขูดไว้แล้วนะครับอ่ะ แล้วแค่นี้ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้น กับการตำส้มตำ ปูปลาร้า นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ